สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Magnet City Roleplay เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง PC กับมือถือเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะได้ IP PC นะครับ เข้าไปเอาที่ Discord ใต้คลิปเลยนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ เด็กใหม่ทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วเราต้องไปรับของขวัญฟรีตรงนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนะครับ แล้วก็ขั้นแรกนะครับ ผมแนะนำให้เราวิ่งมาตรงนี้ก่อนนะครับโลโก้ GTA 3 นะครับ กด N เพื่อที่จะเสกรถฟรีนั่นเองครับ เป็นรถจักรยานนะนี่ อันนี้ก็คือแจกฟรีให้กับทุกคนนะครับ หรือว่าสามารถที่จะเรียกออกมาขับเล่นก็ได้นะครับ นี่ Magnet City และให้เราขับจักรยานมาตรงนี้ หรือว่าวิ่งมาก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็มารับของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็แจกของเยอะมากเลยนะครับ ตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกแจกตังค์10,000แล้วก็รถ SUV ขนาดใหญ่ 1 คันด้วยนะครับ เอาไปขับภายในครอบครัวก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีบัตรประชาชนแล้วก็เหรียญเปลี่ยน skin ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะไอเหรียญเปลี่ยน skin นะครับ ถ้าเป็นเหรียญเปลี่ยน skin นะครับ จะเป็นเหรียญแบบนี้นะนี่เลย เป็นเหรียญแบบนี้เลยนะครับ พอเราจะใช้นะครับ เราก็แค่ไปซื้อ skin ปกตินะ ไม่ต้องกดใช้อะไรต่างๆเลยนะครับ ก็คือไปซื้อ skin ครั้งแรก เราจะเสียเหรียญนี้ไปนะครับ ก็คือค่า skin มันจะใช้ฟรีเลยนะครับ นี่ก็คือเป็นระบบอัตโนมัติภายในเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ตรงอาราเล่ตัวนี้นะครับ ก็ เต้นกันมันเลยนะครับอาราเล่คนนี้ก็จะเป็นจุด guideline บอกนะครับ ว่าเราจะต้องเล่นยังไงนะครับ แล้วก็จะมีพวกกฎต่างๆ ภายในเซิร์ฟนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นเซิร์ฟนี้ให้แบบจริงจังหน่อยนะครับ ก็แนะนำให้มาอ่านด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นตลาดโลกภายในเซิร์ฟนะครับ นี่เดี๋ยวกดผิดกดตัว N นะครับ แล้วก็ดูตลาดโลกได้นะครับ นี่เลยมีปลาทูปลาแซลมอนปลาการ์ตูนก็มีนะครับ นี่เลยเราสามารถที่จะมาดูราคาได้นะครับ รู้สึกว่าปลาฉลามขายได้เป็นพันเลยนะครับ จังหวะนี้ และรถที่แจกก็จะเป็นรถ SUV คันนี้เลยนะครับ เราสามารถจะมาเสกแถวนี้ได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะก็จะเป็นจุดซ่อมรถนะครับ ซ่อมรถได้ตั้งแต่จุดเกิดเลยนะครับ แล้วก็ด้านในนะก็จะมีร้านค้านั่นเองครับ กด N เท่านั้นนะครับเซิร์ฟนี้กด N ฟึบ มันก็จะมีของต่างๆให้เราซื้อนะครับ ลืมปิด mod ขอโทษด้วย <laughs> นี่เลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งกด N และมันก็จะมีของให้เราซื้อนะครับ ตามนี้เลยครับ มีกล้องถ่ายรูปนะ กล้องถ่ายรูปนี่ก็เหมือนกับในโทรศัพท์นั่นแหละนะครับ แต่ว่ากล้องถ่ายรูปที่ซื้อจากร้านนี้นะครับ มันก็จะสามารถที่จะถือได้นะครับ แบบนี้เลยนะ นี่ถือได้ แต่ว่าถ้าเป็นเซลฟี่นะมันก็จะอยู่ในมือถือของเรานะครับ นี่ก็แล้วแต่คนชอบนะ ถ้าอยากถือกล้องเท่ๆแล้วก็ถ่ายรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังไม่หมดนะ จุดเกิดของเยอะมากเลยนะครับเซิร์ฟนี้นี่มีจุดเงินแดงเงินเขียวด้วยนะครับ พวกเติม point ต่างๆนะครับ นี่ก็มีประกาศอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มีอันดับต่างๆนะ แล้วก็ฝั่งนี้ คนที่มีเงินมากที่สุดนะ หรือว่าตีมากที่สุดอะไรต่างๆนะครับ มีบอกจากพวกนี้เลยครับ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ธนาคารนี่ก็จะเป็นเงินเขียวและนั่นก็น่าจะเป็นเลเวลนะครับ นี่คนที่มีเลเวลเยอะที่สุดภายในเซิร์ฟนั่นเองครับ และระบบใหม่ในเซิร์ฟนี้อัปเดตมาเพียบเลยนะครับ นี่มีหมวก CJ นะครับ อันนี้ผมซื้อมา1,000เดียวเงินเขียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำกันนะครับ ในเซิร์ฟนี้มีของแฟชั่นขายด้วยนะครับ เป็นเงินเขียวนะ สามารถที่จะซื้อได้นะครับพอเราเข้ามาที่ร้านเปลี่ยน skin แล้วนะครับ แล้วก็มาใช้ไอ้เหรียญเปลี่ยน skin นั่นแหละนะครับ กดตัว N มันมีให้เลือกระหว่าง skin นะ ก็คือหมวกพวกนี้นะครับ ดูดิโคตรเท่เลยนะครับ แล้วก็มีตั้ง 131 หมวกเลยนะครับ นี่ที่ร้านขายของตรงนี้นะครับ มีหมวกให้เราซื้อด้วยนะครับ และเราสามารถที่จะเปลี่ยน skin ได้จากตรงนี้นะนี่เลยเหมือนเพื่อนของเรานะ นี่เป็น skin แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่เลย ก็ถ้าพูดง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเปลี่ยน skin นะ ตัวนี้ก็คือตัวเปลี่ยน skin แฟชั่นนั่นเองครับ นี่มีเป็นร้อยเลยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับเดี๋ยวผมเลือกให้ดูสักอันหนึ่งนะ นี่มีแบบนี้ด้วยนะครับ โอ้โห ดูดิสีเขียวซื้ออันนี้เลยแล้วกันนะครับ แค่ 1,000 เท่านั้นนะครับ ทุกอันนะ 1,000 เงินเขียวเท่านั้นนะครับ กด buy เลยนี่ หลังจากที่เราซื้อเสร็จกดกากบาทตรงนี้ออกนะครับ แต่ว่ามันจะยังไม่ใส่ให้เรานะครับ เราจะต้องกดไปที่ตัว Y นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ storage ตรงนี้ มันก็จะมีหมวกที่เราเพิ่งซื้อมานะครับ นี่เลย เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ เลือกแล้วก็ use นะครับ แบบนี้เลย หรือว่าจะใส่หมวกนะ นี่ มันจะใส่ได้แค่อันเดียวนะครับ เราก็เลือกเอานะครับ แต่ตัวนี้โคตรเท่เลยว่ะ นี่ หลังที่เราใส่แล้วนะครับ ก็กดกากบาทตรงนี้ออกนะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เปิด mod ขึ้นมาใหม่ ว้าว ดูดิ อย่างเท่เลยครับ นี่มีผ้าปิดหน้าผากนะครับ หรือว่าถ้าใครชอบแบบไหนก็ลองเลือกเอานะครับ อันนี้ใช้เงินเขียวในการซื้อนะครับ ไม่ได้ donate แต่อย่างใดนะครับ นี่สายฟรีก็เล่นได้แบบเท่ๆแบบนี้นะครับ และต่อไปเป็นระบบงัดบ้านนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปงัดบ้านนะครับ ผมบอกเลยว่าในเซิร์ฟนี้นะครับ จะมีสภาพอากาศแบบสุ่มด้วยนะครับ นี่ปกติเราอาจจะเห็นเซิร์ฟอื่นนะ ท้องฟ้าแจ่มใสตลอดนะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟนี้นะ มันก็จะมีแบบว่าบางครั้งก็จะมีฝนตกแบบนี้ด้วยนะครับ และระบบงัดบ้านนะครับ เราต้องหาสัญลักษณ์นี้นะครับนี่เลยสัญลักษณ์เป็นรูปบ้านสีเหลืองๆนะครับ มันจะสุ่มอยู่ทั่ว map เลยนะครับ ถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะไปงัดบ้านได้นะครับ แต่ขั้นตอนแรกเราต้องมีชะแลงก่อนนะครับ ไป craft ที่จุด craft อาวุธนะครับ และการงัดบ้านนะครับ ก็กด N นี่แหละนะครับ นี่มันจะมีรูปเหมือนผลไม้ออกมานะครับ เดี๋ยวกดเอาใหม่นี่เลย มันจะมีรูปแบบนี้ออกมานะครับ เราก็ต้องจำนะครับ แล้วก็กดให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ว่าผมจะได้ไหมไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้นะครับ มันจะให้เราแก้ตัว2ครั้งเท่านั้นนะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมลองดูนะว่าได้ไหม อ้าวพลาดอ่ะเดี๋ยวผมลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมจะจำได้หรือเปล่าเนี่ย ทำไงดีว่าถึงจะจำได้ โอ้ผมรู้แล้ว ก็คือการถ่ายรูปเก็บไว้นั่นเองครับ เดี๋ยวผมลองดูผมเกรียน นี่โอ้ยกดแล้วเมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงแชะป่ะ นี่โอ้ยถ่ายรูปเก็บไว้ว่ะจะเพิ่งบอกแอดมินนะพิธีผม นี่จำได้ และเราก็จะสามารถที่จะแฮ็กเข้าไปด้านในได้นั่นเองครับโอ้ยนี่ไง มาแฮกเครื่องเกมของ CJ แล้วครับจังหวะนี้ถ้าเราเข้ามาได้แล้วนะครับแฮกได้แบบ 100% นะครับและของที่เราได้นะครับจะมีพวกของ craft อาวุธต่างๆนะครับนี่ผมได้ปูนมาตั้ง13อันนะครับผมบอกได้เลยว่าของโคตรคุ้มนะครับในการงัดนะครับถ้าทุกคนชอบงัดบ้านแล้วก็อยากได้ปูนไป craft อาวุธเยอะๆนะครับลองดูระบบนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้แอดมินไม่ให้บอกนะครับเพราะว่ามันจะสุ่มอยู่ทั่วไปนะครับเราก็อาจจะต้องขับรถหานะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้าเราได้มานะได้ปูนมาเยอะมากๆเลยนะครับไม่ต้องไปจกให้มันเมื่อยมือนะครับถ้าได้เจอบ้านสีเหลืองแบบนี้นะและจุด craft ชะแลงก็คือจุด craft อาวุธนั่นเองครับนี่เลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในนะครับนี่พอเราเข้ามาแล้วก็จะมีจุด craft อาวุธอยู่ตรงนี้เลยนะครับกด N นะนี่เลยชะแลงก็จะอยู่อันแรกเลยนะครับ crowbar ตรงนี้แหละนะครับนี่ชะแลงนะอย่าลืมด้วยนะครับผมบอกเลยว่างัดบ้านโคตรดีนะครับระบบนี้นะเพราะว่าได้ปูนมาโคตรเยอะเลยนะครับนี่คุ้มๆนะแล้วก็จะมีพวกอาวุธทั่วไปนะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้มีไม้เท้ากายสิทธิ์ด้วยนะครับถ้าใครอยากได้ก็ลองมา craft ดูได้นะครับแล้วก็พวกอาวุธประชิดต่างๆมีครบเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้และจุดต่อไปที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นจุดตกปลาเองครับนี่ขั้นตอนแรกนะครับเราก็มาที่ชายหาดตรงนี้ก่อนนะครับกดตัว N เพื่อที่จะเช่าเรือหรือถ้าทุกคนประหยัดตังค์นะครับก็ว่ายไปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกจุดนะก็เช่าไปนะครับ 1,500 นี่ 1,500 ก็จะมีเรือเท่ๆแบบนี้ออกมาเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปขับได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเรามากับเพื่อนแบบนี้นะครับก็ออกตังคนละ500นะครับมา3คนเนาะนี่เลยแล้วก็ไปกับเพื่อนได้นะครับกด N กด Start นี่ก็ขับออกไปตรงจุดตกปลานี่เองครับนี่ก็ใช้วิธีได้นะถ้าเรามาหลายคนก็แบ่งตังกันนะครับในการเช่าเรือนะเพราะว่ามันก็จะย่นเวลาในการว่ายเนาะเพราะว่ามันก็ไกลเอาเรื่องเหมือนกันนะนี่เลยมาอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่ ถ้าใครทรหดหน่อยนะก็ลองว่ายมาดูนะหรือว่าจะกระโดดสะพานตรงนั้นก็ได้นะครับ <laughs> แล้วก็มาที่เกาะตรงนี้นะก็ได้นะ อ่ะตอนนี้เรามายังเกาะตกปลาแล้วนะครับนี่มีประภาคารขนาดใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับนี่เลยอ่ะ เราก็จอดนะครับแล้วก็กระโดดลงไปเลยนี่ และตรงนี้ก็จะมีจุดเช่าด้วยนะครับนี่เช่ากลับเช่าไปเช่ากลับสำหรับคนรวยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าตกปลาฉลาม1ตัวก็ได้มาเป็นพันเลยนะครับเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูเนาะและตรงนี้ก็จะมีปลาพาคารขนาดใหญ่สวยๆนะครับนี่ดูดิ อย่างเฟี้ยวเลยครับแล้วก็ตรงหลังบ้านตรงนี้นะครับนี่มันจะมีจุดคราฟกระเป๋าด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้กระเป๋าที่มีความจุเยอะๆเนาะก็สามารถที่จะทำได้นะครับนี่เลยแค่10,000เงินเขียว 5,000 เงินแดงเท่านั้นนะครับนี่เลยแล้วก็ถ้าเราจะตกปลานะให้เราวิ่งมา จุดน้ำนะครับจุดไหนก็ได้นะนี่เลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู ก็คือตกได้ในบริเวณพวกนี้แหละนะครับ แต่ก็แนะนำให้อยู่แถวแถวบริเวณนี้เนาะแล้วก็วิ่งมาตรงไหนก็ได้ที่อยู่ในเกาะนะครับนี่เลยแล้วก็ให้ขาสัมผัสน้ำนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับ กด Y เนาะแล้วก็เลือกไปที่กระเป๋าของเรา แล้วก็เลือกไปที่เบ็ดของเรานะ กดไปที่เบ็ดของเรา และแนะนำให้ตั้งไอเทมในช่องลัดแบบนี้นะครับโคตรเท่นะครับ หรือว่ากดใช้เลยก็ได้นะ แต่ผมแนะนำให้กดตั้งไอเทมในช่องลัดนะครับ กดเลือกพอกดเลือกแล้วนะครับ มันก็จะมีช่องลัดแบบนี้ออกมานะครับ วิธีเปิดก็คือกดไปที่ตัว H นะ มันก็จะมีช่องลัดแบบนี้ออกมานะครับ แล้วอาจจะขาไม่ตกไม่จมพื้นอะไรอย่างนี้เมื่อกี้นะเอาใหม่ใหม่นี่ไงอ้าวถูกต้องแล้วนะครับ พอเรากดได้แล้วครับ แล้วก็กดใช้เหยื่อแบบนี้เลยนะครับนี่ก็คือเราต้องมีเบ็ดกับเหยื่อด้วยนะครับ แล้วก็กดไปที่ตัว H นะครับ เพื่อที่จะเปิดเมนูตัวนี้นั่นเองครับนี่ง่ายๆเลยนะเซิร์ฟนี้นะครับ แล้วก็มาตกปลาจากตรงนี้ได้แล้วนะครับ บอกได้เลยว่าปลาฉลามนี้ขายได้ตัวเป็นพันนะครับ จังหวะนี้พวกแซลมอนต่างๆนะก็หลักร้อยอะไรอย่างนี้นะครับนี่แหละอันนี้ได้ปลาการ์ตูนมา <laughs> กด H อีกรอบนึงแล้วก็กดใช้นี่แล้วก็กดใช้เหยื่อนะครับอ่ะง่ายๆนะครับสำหรับระบบตกปลาภายในเซิร์ฟนะครับ และระบบในเซิร์ฟนะครับก็จะมีระบบนี้ด้วยนะครับ ที่ผมไปเจอมานะครับ มันก็เฟี้ยวอยู่นะครับ ก็จะเป็นระบบทิ้งของนั่นเองเนาะนี่เลย เราลองทิ้งของดูนะ ถ้าเราทิ้งของแล้วครับ มันก็จะอยู่ในพื้นนั่นเองครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะเก็บขึ้นมาได้นะครับ กด N นะนี่เลย แล้วก็กดเก็บไอเทมหรือว่าเลือกจำนวนไอเทมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะแต่ว่าเก็บได้นะเก็บเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเขาว่ามันเก็บไม่ได้นี่ไงเก็บได้อยู่ และตอนที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดตัดไม้นั่นเองนี่ก็มาตัดได้นะครับ ถ้าเราจะตัดไม้ต้องมีเลื่อยไฟฟ้าด้วยนะครับ แบบนี้เลยนี่อ่ะแล้วก็การตัดไม้ในเซิร์ฟนี้ครับมันก็ใหม่อยู่นะ เพราะว่ามันต้นไม้จะล้มนะแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ต้องตัดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือต้องหั่นมันเป็นท่อนๆนั่นเองครับ ไม่ต้องยกไปที่เครื่องเลื่อยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ตัดซ้ำแบบนี้เลยนะครับ แนวแบบ roleplay อะไรอย่างนี้นะครับนี่แล้วเราก็จะได้ท่อนไม้มาแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถมาตัดได้นะครับ และส่วนคนที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะ ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม